ยอดอาจ ได้ยินชื่อแล้วขานครับดังๆด้วยครับ เจนตุพลเมืองจันทร์ ลุกเลยครับได้ยินชื่อลุกเลยครับมา พงศธรพาโนไม พงศธรพาโนไมมาไหมครับ สิทธิชัยใจกล้าได้ชื่อลุกเลยครับสี่สี่ เชิดศักดิ์ผู้มีศักดิ์
หนึ่งหกห้า ขอจับฉลาก
ทบสองส่งช่วยทบสิบสาม